ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับเกี่ยวกับการทำงานที่ทำให้เกิดการทำงานของหัวใจหรือการเต้นของหัวใจที่เราเรียกว่าชีพจรนะครับ หัวใจ ทำงานโดยไม่ได้รับการสั่ง จากสมอง นะครับ แต่หัวใจสามารถเต้นด้วยการทำงานของ กระแสไฟฟ้าที่ถูกสร้างขึ้น ในผนัง ห้องบนขวา นะครับที่เรียกว่า เอส เอ Node นะครับ เอส เอ Node เป็นหน่วยที่ทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับหัวใจเพื่อทำหน้าที่ บีบและคลายหรือการเต้นของหัวใจล่ะครับเพื่อลำเลียงเลือดไปยังทุกส่วนของร่างกาย นั่นแสดงว่า หัวใจเราทำงานด้วยระบบไฟฟ้า นะครับประจุไฟฟ้า ในร่างกายเราย่อมมีผลต่อการทำงานของหัวใจ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกาย ของผู้หญิงท่านนี้นะครับผิดปกติอย่างไรน้องผู้หญิงท่านนี้แจ้งมาว่าตัวเขาจะร้อนมาก เขามีความรู้สึกข้างในเขาร้อนมาก นะครับแล้วจากที่เราเห็นมองจากทางกายภาพจากภายนอกตัวเขาจะลีบแห้งและซีด กล้ามเนื้อหายหมดตัวแห้งตัวเหี่ยวนะครับ อ๋อแล้วจากที่มีการสอบถาม นะครับอ่าก็คืออ๋อ ตัวเขาเองเนี่ยนอนอยู่ในห้องนะครับเป็นสถานธรรม ซึ่งภายในห้อง นอนรวมกัน หลายๆคนซึ่งภายในห้องรายล้อมด้วยปลั๊กไฟ ทั่วตัวและอยู่ในห้องแคบๆนั่นคือที่ผมเชื่อมั่น และมั่นใจ ว่าเขาได้รับ ประจุไฟฟ้า บวก ที่มากเกินจนทำให้ร่างกายเขาร้อนแล้วไปมีผลต่อการทำงานของ เอส เอ Node นะครับที่ทำหน้าที่ควบคุม ไฟฟ้าในหัวใจแล้วทำให้หัวใจเต้นบีบและคลาย จนทำให้หัวใจเต้น ผิดจังหวะไม่ใช่เต้นผิดจังหวะเต้นแรงเกินไปมากกว่าหนึ่งร้อยสามครั้ง นะครับ เอ่อเราจะย้อนความนิดนึงว่ามันมีงานวิจัยที่ชัดเจน ถึงการชี้เป็นดัชนีชี้วัดถึงการเต้นของหัวใจ นะครับถ้ามีการเต้นของหัวใจนะครับที่มากเกินไป นะครับเดี๋ยวลองฟังคลิปของคุณหมอท่านหนึ่งนะครับที่ผมแนบไว้ใต้ข้างล่างนะครับ อ่าโดยปกติโดยปกตินะครับมันมีสถิติหรือมีความตั้ง เป็นข้อสังเกต นะครับว่า ถ้ามนุษย์หรือสิ่งมีชีวิต มีการเต้นของหัวใจโดยเฉลี่ยนะครับประมาณ สองถึงสามพัน ล้านครั้ง นะครับ สองถึงสามพัน ล้านครั้งหัวใจเราสามารถเต้นได้ มีอ่าเขาเรียกว่าหัวใจเราสามารถเต้นได้สูงสุดถึง สองพัน ถึง สามพัน ล้านครั้งตลอดอายุไข เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีการเต้นชีพจรของเต้นชีพจรที่แรงและสูงก็จะทำให้อ่าเราดึง <laughs> ดึงเป้าหมายการทำงานของหัวใจมารวดเร็วขึ้นนั่นก็คือหมายความว่าอายุไขเราก็จะสั้นลง นะครับเพราะนั้นสิ่งที่ตามมาในลักษณะของการที่ถ้าเราสามารถทำให้การเต้นของหัวใจเราทำงานได้ช้าลงนั่นเท่ากับเราจะยืดอายุไขของเรา และวิธีการที่เราจะทำให้การเต้นของหัวใจของเราช้าลงแนวทางที่ผมเชื่อมั่นและว่าเป็นไปได้ก็คือแนวทางของการดึงประจุไฟฟ้าในร่างกายเราออก ให้น้อยที่สุดให้เกิดการ balance นั่นก็คือการ grounding นั่นเองครับผม